สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานของจีนนะฮะ ก็ ออกมาแบบใหม่ๆ สดๆร้อนๆ ตัวนี้ขอสารภาพว่า ไม่ได้สนใจเลยตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ pre-order ไว้นะครับ แต่วันนี้ได้มีโอกาส หยิบมาก่อนนะครับ เพราะว่า มีสาย <laughs> มีสายบอกมาว่า เอ้ยพี่ที่สะพานเหล็กมีแล้วมาแล้ว เออเราวันนี้ ก็ พอดีอยู่สยามนะครับ พอจบจากสยามปุ๊บก็ไปสะพานเหล็กเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ The Legion of Thor นะครับ เอ่อค่ายอะไรวะ งาน งานน่าจะชื่อค่ายอันนี้นะฮะ นี่นี่นี่ HeMoXian Original Mecha Series ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันเป็นงานค่ายจีนนะครับ ตัวกล่องนะครับหนามากนี่คือแบบ มือนี่ยังแบบยังไงอะกางได้สุดพอดี แล้วก็ น้ำหนักหนักมากๆ ตัวนี้หนักหนักเลยนะครับ หนักมากหนักจริงๆนะฮะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปก็คือ ตอนเห็นกล่องเนี่ยหรือตอนเห็นภาพโปรโมทอะ ไม่ได้สนใจตัวนี้เลย ไม่สนใจด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า พอไปเจอคลิปรีวิวของทางจีนนะครับ ที่เขาทำรีวิวมา ก็ โดนใจโดนตก แต่ว่าถึงตอนนั้นอะพรีไม่ทันแล้วไง ก็เลยต้องมารีบคว้ามาก่อนสำหรับตัวนี้จะเป็นล็อตแรกนะครับ นี่ล็อตแรกตัวนี้จะเขียนว่าเป็นล็อตแรก แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันแถมอะไร น่าจะเป็นผ้าคลุมนะครับ คือถ้ามันแถมอะไรมากกว่านี้ ถ้าใครทราบข้อมูลแจ้งให้ด้วยแล้วกัน เพราะตอนนี้นี่คือ ได้มาแล้วก็หยิบมา จะเปิดกล่องแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดก็คือเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่แหละ แล้วก็น่าจะเป็นตัวแรกของค่ายนี้นะครับที่ออกมา ตัวหุ่นเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ เป็นแบบโมเดลคิดประกอบไม่ได้มีโครงเหล็กนะครับ ไม่ได้มีโครงเหล็ก แต่ว่า ลูกเล่นของค้อน ลูกเล่นของตัวปืนหรือตัวหุ่นเยอะมากนะครับ ตอนที่ได้ดูรีวิวไปนะครับ ของทางจีนที่เขาทำรีวิว เยอะมากๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันใกล้ๆกันไป ด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะเป็นในรูปของตัวหุ่นนะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ที่เป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ รูปแบบของตัวค้อนนะครับ ที่มีกิมมิคลูกเล่นนะครับ จุดขยับต่างๆนะฮะ บอกเลยว่าเฉพาะกล่องอ่ะก็หนามากหนาแล้วนะครับ เต็มเต็มเฟรมเลยนะฮะนี่เฉพาะกล่องอ่ะเอาฝ่ามือเทียบ ฝ่ามือผมต้องสองฝ่ามือถึงจะประกบกันได้นะครับ ตัวหุ่นคาดว่าถ้าต่อออกมาแล้วอ่ะตัวต้องใหญ่มากๆแน่ๆนะครับ อ่า นี่รูป The Legion of Thor กล่องที่ได้มาไม่ค่อยคมนะครับ ก็เอ่อเรียกว่าไงขนส่งจากจีนอ่ะอ่านี่ ตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ ตามที่คิดว่าน่าจะเป็นล็อตแรกเท่านั้นที่ได้นะครับผ้าคลุม แล้วก็ตัวหุ่นเมื่อไม่มีผ้าคลุมจะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกเล่นกับผ้าคลุม เรื่องของฐานผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะแถมฐานมาให้หรือเปล่า แต่ว่าเรามาหาคำตอบกันโดยการเปิดกล่องกันเลยไป ตัวกล่องนี่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เผอิญว่าพื้นที่ไม่พอที่จะเก็บภาพได้ทั้งหมดนะฮะ อ่า เปิดออกมา มาดูกัน อุ๊ย อุ๊ย มีอะไรเนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวขอ ขอดูก่อน เขามีเหมือนเป็นแบบ อีกหนึ่งชั้นนะครับ ที่สำหรับปิด ตัว part ต่างๆ นี่ ก็จะมีชื่อเขียนว่า Legion of Thor นะฮะ เอ็น แซด เอส ขีดศูนย์ห้าขีดสามนะครับ โอ้ อ๋อ เป็นเหมือนฉาก นี่ ฉากสายฟ้า อันไหนบนไหนล่างวะ เออ นี่น่าจะแบบ เนี่ย เป็นฉากอย่างนี้เลย นี่ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตั้ง ตั้งเป็นฉาก เออ กระดาษหนานะ เป็นกระดาษแข็งแบบอย่างหนามากนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ เราจะนับถุงกันก่อนเนาะ อ๋อ โอเค ผมว่า part ชิ้นใสด้วยนะครับ ที่เขาแถมมาในล็อตแรก นะ ดูจากตรงนี้แล้วน่าจะเป็น part ชิ้นใสด้วยที่แถมมานะ อันนี้เดานะ อันนี้ถุงที่หนึ่ง อ๋อ ถุงเขามีสกรีนแบบนี้ด้วย ไม่ใช่งานจีนแบบทั่วๆไปนะ เขามีสกรีนที่ถุงด้วย เป็นชื่อของค่ายเขานะครับ สกรีนมาอย่างนี้เลยนะ อ่ะ ถุงที่หนึ่งนะครับ ไปกันเร็วๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดเนาะ ถุงที่สองนะฮะ สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย มีสกรีนมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน หกนะ อันนี้คู่มือเอาข้ามไปก่อน เจ็ด แปด เก้า อ่า อันนี้ตัวของไฟนะครับ วงจรไฟ ก็มีเก้าถุง แต่ว่าเป็นเก้าถุงที่ใหญ่มากนะครับ มีวงจรไฟมาให้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวอะไร ตัว decal น้ำนะครับ ตัว decal นะฮะ water decal อันนี้เป็น อ่า ผ้าคลุม อ่า ผ้าคลุมจะอยู่ในซองนี้นะฮะ ใส่มาอย่างดี แล้วก็คู่มือ โห บอกเลยว่า คู่มืออย่างหนา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆทั้งหมดกันเลย โอเคครับ ก่อนอื่นมาดูที่คู่มือนะฮะ แล้วก็ขอแก้ไข ตัวของชื่อค่ายก่อน ชื่อค่ายของเขาก็คือ Non Zero Studio นะฮะ นี่ ชื่อค่ายนะครับ ไม่ไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ HeMoXian หรืออะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้พูดผิดนะครับ แล้วก็ ตัวแผงนะครับ ตามที่ได้บอกไปนะครับก็คือ part ใสนั่นแหละน่าจะเป็นชิ้นที่ เป็น ตัวแถมนะครับสำหรับล็อตแรก พร้อมกับ ตัวผ้าคลุมนะฮะนี่ เพราะว่า อันนี้แกะจากแผงมาดูแล้ว ก็คือชิ้นส้มเนี่ยก็เป็นชิ้นปกตินะครับแต่ว่าชิ้นใสเนี่ย ก็คือชิ้นที่เขาแถมมา ก็ให้เลือกนะครับว่าจะใช้แบบไหน ที่อนุมานได้แบบนี้เพราะว่าดูจากตรงคู่มือนะครับเพราะว่าตรงหน้าอกเนี่ย แผงหน้าอกอ่ะมันเป็นชิ้นสีส้มไงนะครับแล้วก็ชิ้นของตรงเนี้ยเป็นชิ้นสีส้มนะครับฉะนั้นถ้าเราต่อแบบปกติเราก็ใช้ชิ้นสีส้มนะครับแต่ถ้าเราอยากต่อแบบพิเศษเราก็ใช้ชิ้นใสนะครับในการต่อแผงทั้งหมดมียี่สิบหกแผงนะครับแผงปกติก็คือยี่สิบห้าแผงเบิ้ลมาอีกหนึ่งแผงก็คือแผงที่มันแถมมานั่นเองนะครับก็เลยเป็นยี่สิบหกแผง คู่มือนะครับเปิดมาก็จะเป็นหน้าสีนะครับพร้อมกับ ดีไซน์ของตัวหุ่นนะครับ แผงทั้งหมดนะยี่สิบห้าแผงเป็น water decal นะครับแล้วก็ตัวไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับที่ติดตรง หัว ในการประกอบนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวหัวนะครับทีนี้ เขาจะบอกว่าให้เราเตรียมแผงอะไรต่างๆเนี่ยตามนี้เลย ถือว่าดีนะครับคืองานจีนค่ายนี้ใส่ใจตั้งแต่ถุงนะครับจริงๆแล้ว ถุงนอกจากสกรีนชื่อของยี่ห้อแล้ว ตรงด้านข้างอ่ะเขายังทำเป็นมุมด้วยสำหรับเราฉีกถุงได้อย่างง่ายเราไม่จำเป็นต้องใช้ คัตเตอร์หรือกรรไกรในการฉีกซองเลยเราใช้มือฉีกซองได้เลยเพราะว่าเขาทำรอยบากมาให้เราแหละนะครับ คู่มือนี่หนามากเพราะว่าเป็นกระดาษอาร์ตหนานะครับ ไม่ได้เป็นบางๆนะครับดูจากคู่มือในการต่อแล้วเนี่ยก็คือจะมีโครงแน่นอนนะครับอย่างเนี้ยโครงขา นะครับ แล้วก็ แปะชิ้นเกราะลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าการ์ตูนให้ดูด้วยนะครับตัวคนก็อยู่ประมาณนี้นี่ตัวคนก็ตัวเท่านี้อันนี้ตัวหุ่นนะฮะ แล้วก็จะเป็นทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษที่ทำพอให้รู้เรื่องได้บ้างว่ามีท่าไม้ตายอะไรนะครับในส่วนของการต่อ backpack ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ต่อค้อน นี่ก็หน้านี้นะครับต่อค้อน สุดท้ายก็เป็นการติด water decal นะครับ แล้วก็ ตัวหุ่นนี่โคตรเท่แล้วคิดว่าต่อออกมาแล้วตัวนี้ ตัวใหญ่แน่นอนนะครับบางแผงเนี่ยเขาจะสกรีน ทำสีมาให้เป็นสีเงินนะครับ โดยที่อันเนี้ยจะอยู่ในในถุงนะครับและอันเนี้ย เขาจะตัดแยกชิ้นออกมานะครับเป็นอีกสองชิ้นนะครับซึ่งเป็นสกรีนสีเงินมาให้นะครับเหมือนกับเมื่อกี้แผงของ สีส้มอันนี้ เขาก็จะสกรีนสีเงิน นะฮะเรียกว่าพ่นมาดีกว่านะครับโดยรวมจากการจับพลาสติกนะครับ มันจะเป็นพลาสติกทั้ง เอ บี เอส นะครับแล้วก็ พี เอส นะฮะ ซึ่ง เอาเอาจริงๆเลยนะ มันค่อนข้างจะ drop ลงถ้าเทียบกับงานของมอเตอร์นิวเคลียร์เพราะเพราะตัวผมดันไปต่อมอเตอร์นิวเคลียร์ซึ่งยกให้เป็นแบบ งานอันดับหนึ่ง เอาจริงๆ ดีกว่า Bandai ด้วยนะถ้าแบบ พูดไม่ลำเอียงนะ ให้เป็นอันดับหนึ่งเลยในเรื่องของเนื้อพลาสติกนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือแหลมๆใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ย เนื้อพลาสติกผมมองว่า เอ่อเหนือกว่าดาบันแต่ยังไม่เหนือกว่ามอเตอร์นิวเคลียร์ ถามว่าเจ็บนิ้วไหมมันอาจจะต้องเจ็บนิ้วแน่เพราะว่าบางแผงเป็น เอ บี เอส ซึ่งจะเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งนะครับและบางแผงก็เป็น พี เอส พวกพวกนี้น่าจะเป็น เอ บี เอส คือมันเป็นพวกชิ้นโครงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีเทานะฮะ แต่ว่า part ชิ้นเกราะพวกนี้น่าจะเป็น พี เอส อยู่แล้วนี่ ชิ้นเกราะค่อนข้างใหญ่นะผมก็ยังไม่รู้ว่ามัน ไปต่อตรงส่วนไหนของตัวหุ่นนะ ร่องลายอ่ะ ก็คือทำมาได้ดี เรื่องครีบหรือการหล่อชิ้นงานที่มันเกินออกจากแผงยังไม่เห็นนะครับทำมาได้ดีเลยอันนี้ก็อาจจะให้ดูได้ไม่ครบเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีฐานนะฮะแต่ว่ามีฉากมาให้ซึ่งฉากก็ โอเคแหละเป็นกระดาษแข็งเลยแบบแข็งมาก พลาสติกนะครับก็ตามนี้พลาสติกนี่ถือว่า ในการหล่อชิ้นงานนะครับถือว่าโอเคผ่านนะครับแต่ว่าเนื้อพลาสติกเอาจริงๆค่อนข้างจะสากนะครับ ค่อนข้างจะสาก แล้วก็ตัวพลาสติกนี่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วบางชิ้นน่ะก็อาจจะมีหลุดจากแผงบ้างอันนี้อ่ะเนี่ยหลุดจากแผงอย่างนี้นะครับ ก็ดูดีๆนะฮะระวังหาย ก็ ผมว่ามันก็ทำมาโอเคในราคาที่ผมบอกไปราคาไปหรือยังตัวนี้ได้มาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับไม่ได้ pre-order นะ ถ้า pre-order ก็จะถูกกว่านี้หน่อยนะครับก็จะอยู่ที่ราว หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย แหละมั้งนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ถือว่า โอเค ในระดับหนึ่งในเรื่องของ เอ่อมันเป็นสินค้าล็อตแรกนะครับเป็นตัวที่ทำสีมาบางส่วนเป็นตัวที่ มีวงจรไฟมาให้นะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ ในส่วนของ part อื่นๆที่อยากจะให้ดูก็คงจะเป็นในเรื่องของแผงพวกนี้นะครับที่เป็น เอ บี เอส นะฮะ พวกนี้แข็งแน่นอนนะครับเนี่ยตัวแพ็คหลังเฉพาะแพ็คหลังนี่ก็ใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเทียบว่าต่อเสร็จนะตัวนี้น่าจะใหญ่มากๆเอ่อในเรื่องของ ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยคนไหนต่อเสร็จแล้วหรือยังแต่ผม ได้มาปุ๊บก็เปิดกล่องให้ดูก่อนเลย ตัวแผงนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาตรงๆไม่ได้ซับซ้อนเลยถ้ามองตามนี้ไม่ซับซ้อนนะครับ จะพูดถึงเรื่องของเนื้อพลาสติกเดี๋ยวจะต้องมาพูดอีกทีตอน ต่อเสร็จแล้วและรีวิวว่าระหว่างที่แบบที่ต่อเนี่ย มันมีปัญหาไหมแต่เท่าที่จับตอนนี้ ก็แจ้งไปนะครับว่าเหนือกว่าดาบันแต่ยังไม่เท่ามอเตอร์นิวเคลียร์ สำหรับงานตัวนี้นะฮะ The Legion of Thor นะครับเป็นงานของค่าย Non Zero Studio นะฮะนี่ ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะรีบต่อ ให้ไวที่สุดตัวนี้บอกเลยว่ารัดคิวเพราะว่าอยากต่อตัวนี้นะครับตัวอื่นก็อยากต่อแต่คิดว่าตัวเนี้ย ยังไม่มีใครเปิดกล่องมั้งเรารีบเปิดก่อนเลย <laughs> โอเคคร่าวๆตามนี้นะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยแล้วก็สำหรับคลิปนะฮะถ้าภาพมันไม่ชัดภาพมันเบลออะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะเพราะว่าใช้อุปกรณ์ใหม่นะครับผมทำมือถือ iPhone หายนะแล้วก็ในเรื่องของการตัดต่อหรืออะไรก็คงต้องเหมือนเรียนรู้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ Speed Build อยากทำอยากทำแต่ยังไม่ ยังไม่แน่ใจว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะฮะ ก็ขอกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับนานๆขอกำลังใจกันนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับไปละบ๊ายบาย